อ่ะ มาแล้วครับ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง anime วัน Tv นะครับผม ซึ่งวันนี้ จะมาเปิดตัวน้อง Triss ร่างใหม่กันนะครับผม อ่า ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมมีอยู่หมื่นสองแล้วก็อยู่ในเกม Cat Fantasy by Bonfire Gathering นะครับพี่โอ๊ตคุณสุดยอดมากเลยครับ <laughs> เอ่ออ่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะสำหรับ Triss ร่างใหม่นะครับผม โอเค อ่ะร่างไหน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นี่ครับร่างนี้ สวยมาก ผมบอกเลย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แล้วก็จะมี เดี๋ยวเรามาอัปเดตตู้ใหม่กันก่อนนะครับผม อัปเดตตู้ใหม่ในรอบนี้ก็คือ ก็จะมีตัวละครอย่างเช่น อ่า น้องเอ็นแอนนาแอนนาแอนนา แล้วก็ก็จะมีเอ่อ ตู้ยังอยู่นะครับ แล้วก็จะมีตู้ครบรอบ อ่า ควรควรเปิดไว้นะ เดี๋ยวค่อยเปิด เดี๋ยวเรามาหาตามหาน้อง Triss ร่างใหม่ก่อนนะครับผม ว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ Triss ร่างไหน อืม นี่ครับ ร่างนี้ครับ นี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับผม อ่า เรามาดูกันนะครับ โลแรกครับ เฮ้ย รอบนี้ภาพไม่กระตุกแล้วแฮะ ทีมงานเขาปรับเซิร์ฟเวอร์ให้ดีขึ้นเลยไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า มีอยู่หนึ่งหมื่นกว่า เดี๋ยวกิจกรรมใหม่เดี๋ยวจะทำคลิปให้ครับ จะสอนวิธีการเล่นด้วย ไปดูเซิร์ฟนอกมาแล้วแหละ โอ้โห เกลือยับ เอ้ย ใครวะ โอ้โห เฟลิเซีย โอ้ยหกดาวแล้วจ้า เฟลิเซียเนี่ย ขอ Triss ร่างใหม่ได้ไหม โอเค โอ้โห ยังไม่ออกอีก โอ้โห โอ้โห ยังไม่ออกอีก โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่ละ อันเนี้ยไม่ใช่ของแท้ <laughs> เฮลี่ มาทำไม กูดู กูดูแล้วแม่งคงไม่ใช่ชัวร์จริงๆด้วย โอ้ย อ่ะ ก็จะประมาณนี้แหละครับผม เปิดตู้น้องทิส อ่า <laughs> เฮ้ย เกลือ ไม่มี ไม่ ไม่ได้สักตัวเลย <laughs> ไม่ได้ทิสสักตัว อ่า ทุกคนอย่าลืมมารับของรางวัลด้วยนะ เนี่ย ตรงเนี้ยเขาแจกเยอะมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมก่อนนะครับผม กิจกรรมใหม่นะครับผม อ่า อ่า กิจกรรมดนตรีนะครับผม Song and Light Day อ่า แปลว่า บทเพลงนั่นแหละครับ อืม อ่า กิจกรรมนี้เล่นยังไง เดี๋ยวจะมาสอนในคลิปหน้านะครับผม อ่า แล้วก็จะมีกิจกรรมประกวดด้วย ประกวดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้คลิปหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะมีคอสตูมมิกะ เดี๋ยวผมมาจัดเลยเนี่ย สวยมาก แล้วก็จะมีกิจกรรมแจกของรางวัลเยอะมากครับ โอ้โห แจก แจกโหดครับ แจกโหด พี่โอ๊ตเขาแจก อันนี้ อันนี้ให้ด้วยครับ ลูกแก้ว โอ้โห สมฉายากิจกรรมเนี้ย ทุกคนครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ เกม Cat Fantasy นะครับผม ก็ฝากไว้หน่อยนะ เกมนี้สนุกมาก แจกของเยอะมากครับ ในปีนี้ โอเค แจกหนัก แจกจริงนะครับผม อ่ะ อ่ะ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับแนะนำกิจกรรมมากมายนะครับผม โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ anime บอล Tv ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น เราติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
一晩中止まらないよ。語り明かそう二人の秘密のお話。この距離を縮めたいな。お互いに赤裸々告白しよう。